หลังการใช้รถค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม ก็โดยรวมนะครับก็เนื่องจากมันเป็น ของใหม่เนาะมันก็อาจจะใช้ได้ดีนะครับแต่ผมก็อาจจะติดขัดนิดนึงเพราะว่าไม่ค่อยได้ขับประจำนะครับก็อาจจะมีติดขัดหน่อยแต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคครับกับการใช้งานนะครับ
ใช้งานง่ายไหมคะ
ครับผมใช้งานง่ายครับสะดวกด้วยแล้วก็ ไม่เปลืองแรงนะครับไม่เปลืองแรง
ประหยัดน้ำมันไหมคะคันนี้
นะ ครับผมประหยัดอยู่นะครับตอนนี้ก็เติมไปประมาณ 1,000 ก็ตอนนี้ก็ยังไม่หมดถึงครึ่งเลยนะครับ
อ๋อค่ะใช้งานหนักไหมคะของที่นี่
ก็โดยรวมก็ไม่ถือว่าหนักเท่าไหร่นะครับไม่ถือว่าหนักครับก็จะมีแต่พวกน้ำแค่นั้นเองนะครับที่ใช้งาน
แล้วการบริการของเราอะคะเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ก็ บริการดีนะครับแนะนำดีนะครับช่วงรถมาแนะนำดี
ทีมช่างมา
แนะนำ
service
ครับแนะนำได้เข้าใจดีนะครับไม่ถือว่า
ค่ะ
เขาเรียกอะไรอะไม่ถือว่าแบบ อธิบายมาแล้วเราแบบไม่เข้าใจ
ค่ะ
นะครับ
มีติดปัญหาตรงไหนอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่ติดครับไม่ติดนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับ